พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับจากทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับผมและทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้จะมาให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนและผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับผม ว่าเวลาเราไปรับจ้างทำงานแล้วบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับผมจ่ายค่าจ้างให้กับเราทั้งวันหยุดตามประเพณีวันหยุดของทางราชการนี่ครับผมว่า เรามีสิทธิได้รับค่าจ้างตรงไหนรวมทั้ง วันค่าจ้างในส่วนที่ทำงานล่วงเวลานะครับผม เพื่อเป็นข้อต่อสู้กับเจ้าหนี้ได้ครับขออภัยครับเพื่อเป็นข้อต่อสู้กับ นายจ้างได้นะครับผม ว่านายจ้างนะครับผมเขาต้องจ่ายของเราเงินของเรา แต่ละเดือนที่ออกมาค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดที่เราคำนวณว่าถูกต้องไหมครับผม สิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับผมปี 41 ประกอบตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผมแต่สิ่งเหล่านี้เราจะนำพรบคุ้มครองแรงงานปี 41 นะครับผม เอามาพูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็มีความรู้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ผมจะยกหลักกฎหมายประกอบนะครับผม ตามพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานนะครับผมพ.ศ. 2541 นะครับผมมาตราที่ 61 นะครับ กฎหมายวางหลักว่าในกรณีที่นายจ้างนะครับให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา ในวันทำงานนะครับผม ให้นายจ้างจ่ายค่าล่วงเวลาให้แก่ลูกจ้างเนี่ยตามไม่น้อยกว่า1เท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงครับในวันทำงานนะครับผมตามชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่า1เท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานตามผลของงานที่ทำขออภัยครับที่ได้สำหรับ ลูกจ้างนะครับผมซึ่งได้รับค่าจ้างตามผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วยนะครับผมจากมาตรานี้นะครับผมผมให้ความรู้ว่านะครับผมในกรณีที่โรงงานนะครับผมจ้างเราทำงานแล้วกำหนดว่า ทำงาน8ชั่วโมงนะครับยังไม่รวมเวลาพักถ้ารวมเวลาพัก1ชั่วโมงก็เป็น9ชั่วโมงนะครับผมเช่น ไป เข้างาน 8:30 น.เลิก 5:30 น.เลยนะครับผม ทำงาน9ชั่วโมงตามที่ นายจ้างกำหนดไว้นะครับตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับผมแต่ถ้ากรณีที่เกิน8ชั่วโมงนะครับผม กฎหมายถือว่าเป็นค่าล่วงเวลาทำงานในวันทำงานนะครับผม สิ่งเหล่านี้นายจ้างนะครับกฎหมายบังคับนะครับนายจ้างต้องจ่ายให้ลูกจ้างนะครับผม ต้องจำไว้เลยนะครับไม่น้อยกว่า1เท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงก็คือเอาค่าจ้าง รายวันนะครับผม มาหารจำนวนชั่วโมงนะครับแล้วก็คูณเข้าไปนะครับผมก็จะได้ค่าจ้างต่อ1เท่าครึ่งนะครับผม ในวันทำงาน ในวันทำงานปกตินะครับผม นี่คือสิ่งที่เราควรรู้นะครับว่าตามมาตรา 61 นะครับผมเป็นพรบคุ้มครองแรงงานที่ให้สิทธิ์ในบุคคลที่ทำงานล่วงเวลานะครับผมสิทธิ์ของเราที่เราควรจะเรียกร้องนะครับผมว่า พอทุกคนทำงานก็มีสิทธิได้รับ ค่าจ้างจากนายจ้างครับผม เรามาดูตามมาตรา 62 นะครับผมการทำงานในวันหยุดนะครับผม มาตรา 62 หมายถึงในกรณีที่ลูกจ้างนะครับให้ลูกจ้างขออภัยครับกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดครับตามมาตราที่ 28 29 หรือ 30ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างทำงาน ในวันหยุดให้ลูกจ้าง ในอัตราดังต่อไปนี้นะครับผม อนุ 1นะครับสำหรับลูกจ้างนะครับผมมีสิทธิได้รับค่าจ้าง ในวันหยุดนะครับให้จ่ายเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่านะครับผม1เท่าของอัตราค่าจ้างต่อ ชั่วโมงในวันทำงาน นะครับหรือไม่น้อยกว่า อัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานที่ได้รับผลของงานนะครับผม ซึ่งได้รับค่าจ้างโดยคำนวณเป็นหน่วยนะครับผม อนุ 2นะครับ สำหรับลูกจ้างนะครับผม ลูกจ้างซึ่งไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างใน การทำงานในวันหยุด ให้จ่ายไม่น้อยกว่า2เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับผม ในวันทำงานตามจำนวนที่ทำหรือไม่น้อยกว่า2เท่าของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานผลงานที่ได้รับสำหรับลูกจ้างซึ่ง อัตราตามผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วยนะครับ ตาม มาตรานี้นะครับผม มาตรา 62 เรา การทำงานในวันหยุดก็หมายความว่าวันหยุดทำงานของลูกจ้างนะครับผม ซึ่งนายจ้างกำหนดให้เป็นวันหยุดแล้ววันหยุดตามประเพณีวันหยุดของทางราชการนะครับผม ก็ ลูกจ้างนะครับคนไหนที่มีสิทธิ์ที่รับการทำงานในวันหยุดนะครับผม มีเงินที่ให้อยู่แล้วนะครับผมก็จ่ายไม่น้อยกว่า1เท่าครับสำหรับลูกจ้างครับผมที่เขาไม่มีสิทธิ์ในการได้รับเงินทำงานในวันหยุดเลยน่าจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับผม ก็จ่ายไม่น้อยกว่า2เท่านะครับผม ในสิ่งที่ เป็นความรู้ว่าเรา จับมาเลยครับมาตรา 62 นะครับการทำงานในวันหยุดที่เรามีโอกาสที่ได้รับ ค่าจ้างนะครับผมตามพรบคุ้มครองแรงงานครับผม ปี 41 นะครับผม เรามาดูนะครับผม ว่าการที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างนะครับผม แล้วในกรณีที่ ลูกจ้างนะครับผมมีสิทธิได้รับค่าจ้างทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดนะครับผม ค่าล่วงเวลาทำงานในวันหยุดหมายความว่าทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผม ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับผม ทั้งวันหยุดในส่วนที่เรามีโอกาสหยุดแล้วก็ วันหยุดทางราชการที่เขาหยุดให้นะครับผม เรามาดูมาตรา 63 ประกอบนะครับในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดนะครับ ให้นายจ้างจ่ายค่าล่วงเวลาใน วันหยุดให้แก่ลูกจ้างในอัตราไม่น้อยกว่า3เท่าของอัตราค่าจ้าง ต่อชั่วโมงในวันทำงานหรือไม่น้อยกว่า3เท่าอัตราหน่วย ในวันทำงานตามจำนวนผลที่ได้รับ สำหรับลูกจ้างที่รับจ้างโดยคำนวณ เป็นหน่วยนะครับผมจากที่กฎหมายวางหลักไว้ดังนี้นะครับผมว่าการทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดเนี่ยกฎหมายเขาให้ถือว่าเป็นการที่ลูกจ้างทำงานหนักมากครับผมว่า นอกจากวันหยุดแล้วตัวเองไม่หยุดแล้วต้องมาทำล่วงเวลาถึงครับกฎหมายเลยกำหนดว่าต้องจ่ายไม่น้อยกว่า3เท่าครับผม เพราะว่าการจ่ายไม่น้อยกว่า3เท่าโดยคำนวณจากอัตราค่าจ้างนี่เป็นสิ่งที่ลูกจ้างที่ควรได้รับนะครับผม ผมจะมายกฎีกาประกอบคำพิพากษาของศาลฎีกาประกอบนะครับผม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 116/2556 นะครับ กฎหมายกำหนดไว้ดังนี้นะครับผมว่าตามกฎกระทรวงฉบับที่ 8 2541 นะครับผม กำหนดให้ลูกจ้างที่เฝ้าดูแลสถานที่หรือทรัพย์สินนะครับผม ไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลาตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 41 ตามมาตรา 61 นะครับ แสดงว่าเขาไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างนะครับผมในอัตรา1เท่าครึ่งนะครับผมอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับผม และไม่มีโอกาสนะครับผมไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลาในการทำงานในวันหยุดตามมาตรา 63 ก็คือไม่ได้3เท่านะครับ แต่ให้มีสิทธิได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนที่ทำนะครับ อันหมายความว่านะครับลูกจ้างที่ทำงานดังกล่าวไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างนะครับผมและค่าล่วงเวลาทำงานในวันหยุดคือไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างแล้วก็ค่าล่วงเวลาในวันหยุดแต่มีสิทธินะครับผมได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินโดยอัตราค่าจ้าง ต่อชั่วโมงในวันทำงาน แสดงว่าลูกจ้างดังกล่าวนะครับผมไม่เข้าตามมาตรา 61 และมาตรา 63 นะครับผม แต่ลูกจ้างดังกล่าวนะครับผมทำงานตามปกตินะครับผมในวันทำงานแต่หมายความว่าการทำงาน ของลูกจ้างนะครับผมตามมาตรา 62 นะครับผมอนุ 2 นะครับเรามาดูว่า อนุ 2 กล่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับผมสำหรับลูกจ้างที่ไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้าง ในวันทำงาน ค่าจ้างนะครับผมในวันหยุด ให้จ่ายไม่น้อยกว่า2เท่านะครับผมของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับผม บัญญัติให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างนะครับผมให้ลูกจ้างซึ่งไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันทำงานวันหยุดไม่น้อยกว่า2เท่านะครับตามปกตินะครับผม หากลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันหยุด ก็มีสิทธิได้รับค่าตอบแทนโดยอัตราต่อชั่วโมง ในวันทำงานในวันหยุด คือ2เท่านะครับผมของอัตราตามมาตราที่62อนุ2นะครับผม แสดงว่าศาลพิเคราะห์แล้วนะครับผมว่าโจทก์เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับโจทก์ทำงานในวันหยุดจึงได้รับค่าจ้างเท่ากับอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันหยุด หรืออัตรา2เท่า ของค่าจ้างในการทำงานวันปกติ ต่อค่าจ้างในวันทำงานปกติก็หมายความว่าจากคำพิพากษาที่ 4116/2556 นะครับทนายวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่า คือกฎหมายไม่ประสงค์ให้นะครับผมจ่ายตามมาตรา61และ63นะครับผมแต่กฎหมายให้สิทธิที่ เป็นในการที่ไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันทำงานตามกฎกระทรวงครับฉบับที่8ของ2541แต่กฎหมายให้สิทธิในการรับ ค่าจ้างในการที่ไม่มีสิทธิได้รับการทำงานในวันหยุดแต่ให้มีสิทธิที่เป็น ขออภัยครับมีสิทธิได้รับค่าจ้างนะครับผม ตามมาตรา62นะครับผมอนุ2เพราะว่า รพ.คนนั้นตามที่เป็นโจทย์นะครับผมเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ตามมาตราที่61นะ63นะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผมจึงมีสิทธิ์ได้รับตามมาตรา62แต่ถ้ามีคนถามว่าเอ้าแล้วผมทำงานโรงงานทำงานห้าง ทำงานร้านอาหารอ๋องั้นไปตามมาตรา61แล้ว63แน่นอนครับผมไปตามนั้นเลยครับผม ถ้า ทำงานในวันหยุดก็มีโอกาสได้รับค่าจ้างนะครับผม ไม่น้อยกว่า1เท่าของอัตราค่าจ้างนะครับถ้าเป็นทางการทำงานในวันหยุดนะครับผม แต่ถ้าเป็นการล่วงเวลาแล้วต้องจ่าย3เท่านะครับผม นี่ครับผมคือกฎหมายแรงงานคุ้มครองแรงงานนะครับผม ที่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้เราทำงานยังไงก็ได้ครับผมแต่การทำงานนั้นเราควรได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมครับผม ที่เกิดความพึงพอใจครับผมถ้าเรียกภาษาทางเศรษฐศาสตร์อรรถประโยชน์ครับผม เราก็มีโอกาสได้รับตามอรรถประโยชน์ที่เราพึงพอใจนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ ทนายความใน ทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับผมและทนายวิถีพุทธนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับผมทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อและที่สำคัญคือขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความ ทีมดร.เกียรติศักดิ์และทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ